มาพบกับ Telehandler ครับ ตัวนี้ของ JCB ครับ สวยๆ งามๆ ยืดยาวสูงสุด 7 เมตร ถึง 11 เมตรได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ จะโกยขึ้นไปสูงๆ อย่างนี้นะครับ สูงเท่าไหร่ ยืดออกไปครับ ยืดออกไป ยืดออกไปทำให้เพิ่มพื้นที่ในการสต็อกสินค้าไม่ว่าจะเป็นมันเป็น เก็บพวกข้าวเนี่ยสามารถดันขึ้นไปสูงๆได้เลยนะครับ ไอเฮียอซอต่างๆ ที่อยู่ใน พืชผลเกษตรตรงนี้นะครับ สนใจ รถ telehandler รถตัก แขนยาวสุดๆนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ง่ายในการทำงานสามารถเปลี่ยนเป็น งาก็ได้ เป็นคีบก็ได้ เป็น กระเช้าหลากหลาย